กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเข้าสู่ช่องของซ้อหมวยตื่นมาด้วยนะคะ ก่อนที่จะมารับชมแนวทางของวันที่10เดือน5และก็ผลสรุปของวันที่9เดือน5เรามารับฟังคำเตือนก่อนนะคะพี่น้องจ๋าคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางแนวทางเพื่อให้ท่านได้เลือกสรรตัวเลขที่น้อยลงนะคะตัวเลขเกิดจากการคำนวณของสถิติหวยที่ออกในงวดก่อนๆนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณโปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมนะคะเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะอาจจะมีเสียงเอฟเฟกต์อยู่ข้างล่างข้างหน้าข้างหลังบ้าน บ้างนะคะต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าบ้านติดถนนแล้วก็ข้างบ้านก็เลี้ยงหมาไว้เยอะค่ะต้องขอโทษขออภัยนะคะ สนับสนุนการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ ตัวเลขอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะเป็นเรื่องธรรมดามากๆเลยนะคะก็ขอให้ พี่ๆน้องๆรับชมอย่างมีสตินะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะจ๊ะเรามาสรุปแนวทางของเมื่อวานก็คือวันที่9เดือน5นะคะว่ามีอะไรบ้างมีอะไรเข้าบ้างก็เจาะไป เด่นให้2กับ6นะคะก็มีเข้าอยู่นะจ๊ะพี่น้องจ๋าส่วนสายวิ่งรูดก็เข้านะคะพี่น้องก็เข้าอยู่นะคะพี่น้องคะ ส่วน3ตัวก็ ไม่เข้านะคะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะ แต่ว่าก็เข้าอยู่2 5 2 5แล้วก็6 5 5 5ก็เข้า59 56 65ถ้าใครกลับเอาก็ได้นะจ๊ะ จ้ะไม่พูดมากเนาะปวดเจ็บคอนะจ๊ะเรามาดูแนวทางของวันที่10เดือน5พ.ศ. 2565กันดีกว่าว่าวันนี้มีตัวไหนบ้าง วันนี้นะจ๊ะวันนี้ก็จะมี เลขตารางวิ่งรูดนะจ๊ะเลขตารางวิ่งรูด สายสุขภาพนะคะถ้าใครชอบก็ เพื่อสุขภาพนะคะก็จะมีเลข3 5 7 4 8 0นะคะ ชุดเด่นนะคะก็จะมีเด่นให้4กับ8เด้อพี่น้อง4กับ8 4ก็จะมี40 41 42 48แอดมินก็จะชอบอยู่ประมาณว่า41กับ48นะคะ แล้วก็เลข8ก็จะมี82 83 86 87แอดมินก็จะชอบ82 86นะคะ86เลข6กับเลข9เป็นเลขตัวเดียวกันเนาะเผื่อว่ามันมา89เนาะพี่น้องเนาะ ก็อะไรประมาณนั้นนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเราก็มีกันกันไว้เนาะก็มีชุดกันนะจ๊ะชุดกันก็จะมีประมาณว่า95 91 17 85 23 52 53นะคะพี่น้องจ๋า ส่วนตัวที่แอดมินชอบก็จะมี59 2 3 1 7นะคะพี่น้องจ๋า หลายใจมากเลยเพราะมันมี4รอบเนาะเฉพาะกิจพิเศษปกติ VIP 4รอบ เราก็ดักมันไว้เลยพี่น้องจ๋าส่วน3ตัวนะจ๊ะ3ตัวก็จะมี3 5 2 3 7 4แล้วจะมีเบิ้ล 8 8 4 4 7 7 0 0คิดว่าน่าจะมา88อยู่นะก็แล้วแต่ชอบนะจ๊ะพี่น้องจ๋าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะพี่น้องจ๋าก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวย คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกประการนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะเฮงเฮงรวยรวยค่ะถ้าชอบก็อย่าลืมก๊อปไว้นะคะพี่น้องจ๋าแคปไว้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ